สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง shade smooth นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากอะไรจริง คลิกเลือกวัตถุ แล้วก็คลิกขวา มันก็ shade smooth แล้ว ทีนี้ก็จะเห็นว่ามุมมันก็จะแบบดูมนขึ้น แต่ปัญหาก็คือว่า ดูถ้าเกิดเป็น shape ที่มันยากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอย่างเนี้ยเราต้องการให้มัน smooth แค่ข้างในแต่แบบตรงขอบเนี่ยไม่ smooth ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาและ shade smooth ไปเลย สังเกตว่า วัตถุของเราทั้งหมดมันก็จะ smooth ไปด้วยนะครับ วิธีการก็คือว่ากลับไป shade flat ใหม่ เราไปที่ edit mode นะครับแล้วก็เลือก plane ที่เราต้องการจะให้มัน smooth ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา ไปที่ shade smooth ตรงนี้ ทีนี้ ในส่วนข้างในก็จะ smooth แล้วตรงนี้ก็จะ ดูเป็นแบบ เป็น shade flat ขึ้นมา แต่ตรงนี้ที่เป็น ตรงเนี้ยมุม 90 องศาเราต้องการให้มันเป็น shade flat ทีนี้ก็ เราก็ทำง่ายๆเลือกตรงนี้เป็น shade flat ทีนี้ก็จะเห็นว่ามันตรงนี้มันเป็นมุมขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ smooth ตรงนี้แต่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราเพิ่มรายละเอียดขึ้นมา กับ Z ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เป็นหัวเรือขึ้นมา สังเกตว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแฟตใช่ไหมเราเลือกให้มันเป็นแฟตมันก็จะเห็นว่า รอย ต่อของเวกเตอร์ของ vertex ถ้าเราใช้วิธีเดิมล่ะ เรากลับไปที่ edit mode เนาะแล้วก็เลือกส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วคลิกขวาให้มันเป็น shade smooth สังเกตว่าตรงเนี้ยมันก็จะไป มันทำให้เป็น shade smooth มันเป็นเนื้อเดียวกันทำให้มุมตรงเนี้ยเราไม่เห็นมุมแล้ว มันจะ smooth เลย ถามว่าแก้ยังไง ตรงนี้นะครับที่เป็นว่าเป็น Object Data Property นะครับ ไปที่ Normal ตรงนี้จะมีคำว่า Auto Smooth อยู่ถ้าเราเลือก Auto Smooth ไป เราจะสามารถปรับได้ว่า ระหว่างพื้นผิวเนี่ย 30 องศา จะให้มัน smooth ถ้าเกิดว่าเกิน 30 องศาไปอย่างเช่น 90 องศา พื้นผิวที่มันทำมุมกัน 90 องศานะครับ มันก็จะไม่ smooth อย่างพื้นผิวตรงนี้กับพื้นผิวตรงนี้ พื้นนี้กับพื้นนี้ โทษทีครับ เนี่ยมันทำมุม 90 องศา มันก็จะไม่ smooth ทีนี้เราก็ปรับมุมได้ว่าจะให้มัน smooth ที่กี่องศา สมมติถ้าเกิดปรับต่ำๆเราก็จะเริ่มเห็นมนขึ้นมาเห็น รอยต่อขึ้นมา นี่เราก็ปรับขึ้นมา นี่เราก็จะสามารถควบคุมได้ นะครับ แต่ทีนี้ต้อง ทั้งหมดวัตถุเราต้องเป็น shade smooth ทั้งวัตถุนะครับ ถ้าเกิดว่า พื้นผิวตรงนี้มันไม่ใช่ shade smooth ยังไงมันก็จะเป็น flat shade flat อยู่ดีโอเคครับ ก็เท่านี้แหละครับ เป็นพื้นฐานง่ายๆ